สวัสดีค่ะเบลบางกอกค่ะ
สวัสดีค่ะจอยบางกอกค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะพาไปชมบ้านโครงการชวนชื่นบรู๊คไซด์ราชพฤกษ์ติวานนท์ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นแต่ว่ามีกลิ่นอายมูจิมูจินะ
เป็นแบบโมเดิร์นแบบสวยเลยเนาะแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นนะคะเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
และนี่ก็คือบ้านที่วันนี้เราพามาชมกันค่ะพี่จอย
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ดูแล้วนะ น้องเบล คือตัวบ้านนะคะ แล้วก็ การออกแบบอะดูโมเดิร์น
ใช่
แต่ว่าก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่าเป็นมูจิมูจิอ่า
ดูเป็นบ้านสมัยใหม่
ใช่แล้วค่ะ
แว็บแรกที่รู้สึกเลยคือทำไมบ้านมันใหญ่จัง
อ่ะเป็นบ้านเดี่ยวนะ
หนึ่งคือ
แต่ว่าดูแบบว่าอุ๊ยตัวบ้านใหญ่แล้วก็หน้าบ้านกว้างมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะตัวบ้านหลังนี้นะคะมีขนาดเนื้อที่ดินอยู่ที่
เออ
53.6 ตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยราวๆ160 ตารางเมตรค่ะพี่จอย
ค่ะ
แต่ว่าแว็บแรกที่เดินเข้ามาคือเหมือนบ้านแบบประมาณ60
อ่ะ
วาพี่
ใช่ใช่ใช่
คือมันใหญ่มากจริงๆนะคะ
ใช่แล้วตัวบ้านดูปลอดโปร่งค่ะมีพื้นที่โดยรอบสามารถเดินได้โดยรอบ
แล้วก็หน้าเนี่ย
พื้นที่ใช้สอยก็สามารถดัดแปลงทำอะไรได้เยอะค่ะ
เยอะ ใช่ค่ะ
สีก็สวยนะคะโทนสีน้องเบลดูสิท่านผู้ชม
ดูเป็นบ้านแบบสมัยใหม่แล้วเบลก็ชอบเลยคือแว็บแรกคือ 1คือตัวบ้านดูสูงโปร่ง
เนาะ อ่ะ ค่ะ
2ก็คือหน้ากากที่แบบว่าทางบางกอกตกแต่งใหม่ค่ะมันดูมีความแบบว่าสมัยใหม่มากขึ้นดูแบบว่ามีความโมเดิร์นเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ซึ่งลูกค้ากลุ่มสมัยนี้นะคะก็จะชอบความที่เป็นโมเดิร์นหน่อย
ใช่แล้วค่ะ
ดูทันสมัยเนาะ
อ่า
แล้ว
นี่แอบดูหน้าต่างนะเป็นทรงกลม
เป็นไง ใช่คืออันนี้ชอบมาก
คือสวยอ่ะเออพี่ชอบนะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยค่ะตรงบริเวณตรงโรงรถตรงนี้คือกว้างมาก
ดูสิ อันเนี้ยเราเททรายล้างไว้ให้ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
จอดรถได้2คันเลยค่ะตรงนี้สบายสบาย
ใช
สำหรับร่ถคันยาวก็จะสามารถจอดได้2คันสบายสบายแต่ถ้า
จริงๆถ้าเป็นรถตู้อะไรก็จอดได้นะพี่
ได้นะได้
คือพื้นที่เหลือเฟือเลยนะ
จริงๆรถคันเล็กๆอ่ะ สมมุติคันเล็กๆอะค่ะตรงนี้เป็น
เป็นอีโคคาร์
ใช่ตรงนี้ก็คันยาวคันหนึ่งหรือตรงนี้จะต่อจอดต่อกันได้2คันก็ได้ อ่านะคะ
ใช่ คือจอดแล้วแบบว่าไม่ได้ติดซ้ายขวาเนอะคือเปิดประตูลงได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่สบายเลยค่ะท่านผู้ชม
คือดีแล้วแบบที่สำคัญค่ะมุมบ้านทางขวามือของเบลนะคะก็คือเป็นพื้นที่โล่งตรง
จัดส่วนได้อ่า
ใช่ ค่ะแล้วก็ลมดีมากอันนี้คือยืนอยู่สักพักเนี่ยคือบ้านเนี่ยไม่ร้อนเลยอากาศถ่ายเทดีนะคะอยากให้ลองมาชมบ้านจริงกัน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณรอบบ้านของตัวบ้านหลังนี้พี่จอยคือกว้างมาก
เป็นไงคะ
กว้างมากคือตรงนี้กว้างแบบประมาณ2เมตรเกือบ2เมตร50
ใช่ใช่แล้วค่ะคือตัวบ้านอ่ะค่อนข้างโปร่งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มีพื้นที่ด้านข้างด้วยแต่พื้นที่ด้านข้างอ่ะเราก็มีการเทปูนไว้แล้วนะคะทำเป็น
อ่า
ลานซักล้างก็ได้ห่รือลูกค้าเนี่ยจะดัดแปลงจะต่อเติมก็ได้นะคะ
ใช ใช่ค่ะก็ตรงนี้คือพื้นที่บริเวณมันกว้างมากจริงๆเนอะของจริงตรงนี้เราก็เทคอนกรีตแล้วแล้วก็
ใช่ใช่ อ่า อ่า
บางท่านเนี่ยไม่อยากจะตากผ้าหน้าบ้าน
อ่า
ตรงนี้ก็คือสามารถใช้พื้นที่ต้รงนี้ได้เลยเนอะ
ได ได้เลยได้เลยตรงนี้เราก็มีติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ติดตั้ง อ่า
1,000 ลิตรนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือตัวปั๊มน้ำแทงน้ำอยู่ในเซตเดียวกัน
ได้ไหม อ่า
มันก็ทำให้ประหยัดเรื่องของพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังไม่พอน้องเบล
ส่วน มาค่ะพี่จอย
ท่านผู้ชมตรงนี้
กว้าง
โอ้โห
กว้างจริงๆ
ก็ยังใช่ใช่มีพื้นที่อีกนะน้องเบลตรงเนี้ยโอ้โหจะต่อเติมเป็นครัวปิดก็ได้
ใช่ค่ะคือนึกถึงบ้านไหนที่ชอบทำเรื่องของครัวไทย
อ่า ใช่ใช่
พื้นที่ตรงนี้ค่ะมีพื้นที่กว้างเพียงพอที่จะแบบต่อเติมได้ทำเป็นลาน้ซักล้างในที่ร่มก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะแบบทำเป็นครัวไทยด้านนอกตรงนี้ก็คืออากาศแบบถ่ายเทได้ดีเลยนะพี่จอย
ได ใช่ใช่ได้เลยค่ะตรงนี้ก็มีก๊อกน้ำ เนี่ยค่ะ
จุดน้ำดีจุดน้ำทิ้งให้แล้ว
ท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
กว้างนะน้องเบลท่านผู้ชมดูสิ
กว้างมากจริงๆนี่
โอ้โห
คือแล้วที่สำคัญเบลชอบตรงที่ว่าเวลาเขาเราขัดมันตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่จอยมันดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย
อ่า อ่า
บางท่านไม่อยากจะดูแลเยอะอยากจะเน้นเรื่องของการใช้งานให้เกิดประโยชน์มากกว่านะคะอันนี้ก็คือดูแลง่ายมากจริงๆค่ะแต่ว่ายังไงนะคะตรงนี้เราเทคอนกรีตไว้แล้วด้านหน้าเราก็ยังมีพื้นที่สนามหญ้าให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ดูแล้วตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ยสามารถดัดแปลงหรือว่าทำประโยชน์อะไรได้อีกเยอะเลยเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยอะค่อนข้างเยอะ
ใช่ จริงค่ะคือกว้างมากจริงๆเนาะเนี่ย
อ่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่เอาจริงๆนะมันโปร่งอะ
ใช
พื้น่ที่โดยรอบอะก็มีอีกอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือลมดีมาก
นี่ค่ะสังเกตจากเราสองคนนะคะ <laughs> ลมพัดดีมากเลยอะค่ะ
คือ <laughs> คือลมปลิวเลยเนาะ คือ
ถ้าเป็นน้องเบลตรงเนี้ย
ปลิวเลยไหม
จะจัดเป็นอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ถ้าหนูเหรอคือหนูอาจจะชอบแบบว่าไม่ได้ชอบแบบดูแลรักษาทำความสะอาดมากตรงนี้คือเทคอนกรีตไว้อย่างเงี้ยคือดีเลยแล้วก็จะทำเป็นมุมแบบวางเป็นโต๊ะนั่งเล่น
<laughs> อ๋อ อืมอืมอืม อ๋อ
โต๊ะม้าหินนะคะอันนี้ก็คือแบบว่า
ก็ได้ก็ได้
ใช่ชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์ไงชอบไงชอบปาร์ตี้ไง
นะคะ <laughs> ได้นะคะท่านผู้ชม
ไปค่ะเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้กัน
เชื่อมต่อตรงนี้เชื่อมต่อไปยังหน้าบ้าน หน้าบ้านตรงนี้เป็นอะไร เป็นพื้นที่จัดสวนได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ่าใช่ค่ะตรงนี้
ดูสิคะ
สังเกตนิดนึงพี่จอยสังเกตเลยคือรอบบ้านเนี่ยจะมีตัวจุดน้ำดีไว้ให้ค่อนข้างหลายจุดหน่อย
อืมอืม โอ้ดีจังเลย
อ่า เผื่อบางทีอยากจะแบบว่ารดน้ำต้นไม้หรือว่าแบบว่าล้างรถหรืออะไรเงี้ยตรงนี้คือตรงโรงจอดรถก็มีให้อีกจุดหนึ่งนะคะแต่อันนี้ก็คือมีด้วยบางทีวางพวกสายรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ก็คือติดตั้งไว้ได้เลยค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า ตรงเนี้ยมีพื้นที่หน้าบ้านนะน้องเบลสามารถจัดเป็นสวนเล็กๆสวยๆนะคะเป็นพื้น่ที่นั่งเล่นก็ได้นะต่รงเนี้ย
สวน ใช ใช ค่ะ
ปูหญ้าเสร็จแล้วนะคะโอ้โหจัดเป็นปลูกดอกไม้สวยๆต้นไม้สักต้นหนึ่งเป็นพื้นที่นั่งเล่นโอ้โห
พี่จอยชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็คือเหมาะเลย คือพื้นที่สนามหญ้าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปดูแลง่ายนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าหากว่าเราปูหญ้าหรือว่าปลูกต้นไม้เนี่ย ตัวบ้านมันก็จะดูชุ่มชื้นมากขึ้นเนาะ
ใช่ อ่า
ตรงนี้ดีเลยค่ะ เหมาะมาก
พื้น ลูกค้าบางท่านส่วนใหญ่เนี่ยคืออยากได้พื้นที่สีเขียว
ค่ะ
เอาไว้เป็นมุมพักผ่อนอ่าหรือว่าหยุดอยู่บ้านนะคะเราได้ดูแลต้นไม้ได้นั่งเล่นได้ทำกิจกรรมกับครอบครัว อาหารอย่างเงี้ยโอ้โห
ตรงนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โถงของ Living นะคะ
ใช่แล้วค่ะน้องเบล
คือกว้างมากพี่จอย
ใช่พี่เข้ามาแล้วอ่ะคือรู้สึกปลอดโปร่งกว้างแล้วก็โทนการให้สีอ่ะ
อ่า
ก็เป็นสีสว่างอยู่แล้วด้วยทั้งกระเบื้องแกรนิโตเนาะแล้วก็การทาสีมันก็โปร่งแล้วก็หน้าต่างก็มีรอบน้องเบล
อ่าใช่ ใช่ ตรงนี้ก็คือแบบ
ดูสิ
อย่างที่เบลบอกตอนแรกว่าเบลรู้สึกว่าตัวบ้านหลังเนี้ยค่ะมันเพดานมันสูง
อ่าใช่ใช่ อ่า
แล้วมันก็สูงจริงๆนะคะพี่คือมัน
ใช่
เข้ามาแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ยิ่งพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะกว้างมากมีขนาดถึงประมาณ40ตารางเมตรค่ะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยความกว้างอยู่ประมาณเกือบ4 เมตรได้เลย
ค่ะ อ่า โอ้โห ดูสิคะ เนี่ยจอยกับเบลยืนกันก็ โอ้โห หน้ากว้างเนาะ4 เมตรนี้กว้างนะ
เออ ใช
ตรงเนี้ยวางพวกทีวีหรือจะ built-in ก็ได้นะคะ
่ ค่ะ อ่ะ
ตรงนี้ก็
ฝั่งเบลก็วาง
โซฟารับแขกโซฟานั่งเล่นตัว
โซฟา
L ก็ยังได้เลยตัวใหญ่ๆ
แล้วคือตรงเนี้ยพอความกว้างกว้างมากๆพี่จอยเวลาเราวางโซฟาไซส์ขนาดใหญ่
อ่า อ่ะ ค่ะ
แล้วเราวางโต๊ะกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นที่ที่จะเดินแบบทางไป
ก็ยังได้นะ
มันพื้นที่มันเหลือเฟือ
ใช่ไหม ตกแต่งนะพี่อะ คิดไว้เลยนะเนี่ย
เป็นยังไงไหนดูไหนลองไอเดียให้ดูซิ <laughs> เป็นพี่จอยพี่จอยอยากแต่งยังไง
ก็คือแต่งนะคือตัวบ้านอ่ะมันแอบมีกลิ่นอายมูจิมูจิ
อ่า
ซึ่งทุกคนอ่ะตอนเนี้ยพี่ว่าชอบต้นไม้ฟอกอากาศ
อ่าใช
เขียวเขียว
่
ตรงนี้นะถ้าเป็นพี่นะวางโซฟานะออกสไตล์มูจิมูจิสีครีมครีม
สีครีมเนาะ
ตรงนี้ built-in หรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง built-in ก็ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้
เป็นโต๊ะไม้
ใช่
ตู้ไม้ที่แบบข้างล่างมีชั้นวางของได้
ใช่ อ่า
แล้วก็วางเป็นโต๊ะคือวางทีวีได้เลย
ใช่ วางต้นไม้ฟอกอากาศนะคะสักต้นสองต้นที่มุมห้อง
มุมห้อง
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะใช่
ใช่ไหมคือน้อยแต่มากเรียบแต่โก้
โอ้โห อ่า
แล้วก็
เดินมาตรงนี้น้องเบล
ค่ะเบลชอบอีกอย่างหนึ่งโครงการที่เนี่ยเขาสร้างด้วยก่ออิฐฉาบปูนพี่จอย
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งบ่งบอกเลยนะคะว่าโครงการที่นี่นะคะแข็งแรงมากๆท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะต่อเติมหรือขยายตัวบ้านขนาดที่ตัวบ้านนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยังสามารถทำเพิ่มเติมได้อยู่ค่ะ
ค่ะ ดูโปร่งตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ใช่กว้างจริงชอบ
ตรงนี้เชื่อมต่อมาทางด้านเป็นห้องครัว
ห้องครัวที่นี่ก็น่ารัก
ใช่ไหม น่ารักมากๆดูสิคะท่านผู้ชมโอ้โห
เป็นไง
เป็นไงน้องเบลท่านผู้ชมค่ะ
คือตรงนี้ อันนี้เราทำตกแต่งให้ใหม่นะคะ โดยที่เราแบบเล่นดีไซน์
บอกแล้วมันคือมีกลิ่นอายคือตรงเนี้ยเป็นกระเบื้องลายโมเสกก็จริงนะแต่เราตัดด้วยกระเบื้องเหมือนลายมินิมอลอะแบบมูจิมูจิอ่ะ
ค่ะ ลาย เป็นลายไม้คือ
มันก็เลยดูความเป็นผสมผสานกันอย่างลงตัว
ใช่ค่ะ
คือจะ modern แต่ก็แอบมีความน่ารักน่ารักอยู่ธรรมชาติอยู่
ใช่จริงมันดูแบบว่ากุ้งกุ้งมิงกุ้งมิงไงนะ <laughs> คือแบบว่าบางทีถ้าเราแบบว่าจะเรียบเรียบ
<laughs> ใช่ใช่
plain plain เลยมันก็จะดูแบบเรียบเกินไปเดี๋ยวอันนี้เราก็แบบดีไซน์มาให้แล้วนะคะทำให้ดูมีกิมมิค
เออ ใช่แล้ว อ่า ใช
แล้วก็ดูแบบว่าน่าใช้งานมากขึ้นนะคะ
่ แล้วเราปูนะน้องเบลปูจรดฝ้าเลย
โอ้โหอย่างนี้ก็คือดูแลทำความสะอาดง่าย
ใช่ไหม หน้า top เนี่ยเราใช้กระเบื้องแกรนิโตนะขนาด60คูณ60
โอ้โห
มีกันกระเด็นแล้วแถมยังปูกระเบื้องไปจรดฝ้าด้วย
โอ้โหคือ
ทำความสะอาดก็ง่าย
ใช่ไหมคืออันเนี้ยคือถ้าท่านผู้ชมเข้ามาดูใกล้ๆนะคะลายเขาจะดูแบบว่ามีกิมมิคดูแบบ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกเหมือนสามมิติเนอะพี่จอยเนาะโอ้
texture ของเขาอะเวลาสัมผัสอะค่ะมันจะมีแบบ texture ของเขาคือมานูนๆนิดๆจริงๆกระเบื้องอันเนี้ยที่เราใช้ในหลายๆหลังอะก็มีสไตล์ของเขาแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าสีอาจจะต่างกันบางหลังก็เป็นสีขาวครีม
อ่า อ่า อ่า
บางหลังก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
มีละเป็นลายเนาะ
เออใช่
อันนี้ก็ทำให้ดูน่าใช้งานเนาะ
สวย ใช่ใช่ใช่
ชอบเลยนะคือเข้ามุมพอดีเลยแล้วก็แบบ
ใช่ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นครัวเตรียมก็ได้ค่ะท่านผู้ชมหรือเป็นครัวฝรั่ง แต่เรามีพื้นที่หลังบ้านตรงนี้ที่สามารถที่จะต่อเติมเป็นครัวไทยก็ได้
อืม คือทำกับข้าวด้านนอกได้เลยเนาะ
ใช่ไหม น้องเบล ได้ได้ได้หรือจะกั้นตรงนี้เป็นครัวไทยไปเลยสมมตินะคะครัวไทยไปเลยเป็นกั้นกระจกก็ได้
พอดี ใช่
เพื่อป้องกันกลิ่น
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถวางโต๊ะทานอาหารได้ท่านผู้ชม
อ่าโอ้ได้นะ
วางได้ 6ท่าน4ท่าน6ท่านได้เลยตรงนี้
โต๊ะกลมก็ได้โต๊ะเหลี่ยมก็ได้เนอะโอ้คือพื้นที่มันเหลือเฟือมากจริงๆนะคะคือตัวบ้านมันใหญ่มากอืม
นะ ได้ได้ได้ ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้ห้องครัวตรงนี้ห้องน้ำค่ะท่านผู้ชมห้องน้ำเราตกแต่งใหม่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
อ่า
ปูกระเบื้องน้องเบลท่านผู้ชมกระเบื้องเนี่ยโอ้โหอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกัน
โอ้โห
สวยสวยมากๆเป็นแกรนิโตนะคะแล้วก็ลายกระเบื้องเนี่ยทางดีไซเนอร์ของเราเนี่ยก็ตกแต่งให้เข้ากับตัวบ้าน สุขภัณฑ์แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
คือถือว่าเรียกว่าคือห้องน้ำเนี่ยพร้อมใช้งานเลยเนอะ
ใช่ใช่ใช่มีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะให้ท่านผู้ชมได้ใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ใช่
ไปกันค่ะพี่จอยเดี๋ยวเราพาไปดูที่ห้อง master bedroom กันก่อนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง Master Bedroom นะน้องเบลโอ้โห
อย่างเช่นเคยความรู้สึกแรกที่นึกถึงก็คือใหญ่
เป็นไงเป็นไง เออ
โปร่ง
กว้าง
กว้างมาก
รู้สึกปลอดโปร่งเนาะ
ใช่
แล้วก็การตกแต่งของเราอย่างที่จอยบอกเหมือนชั้นล่างนะน้องเบลก็คือออกโทนสีขาวๆสว่างสว่างแต่ก็ดูพื้นสิคะเราปูลามิเนตให้ใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยเนาะพี่จอย
อ่ะ ใช่แล้วลามิเนตอะลายอะไรลายไม
ลายไม้
้ธรรมชาติโทนสีก็เข้ากับตัวบ้าน
ชอบใช่ไหมล่ะแบบว่ามันเขาเรียกว่ามันตกแต่งง่ายบางทีเราจะวาง่เตียงหรือวางตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเอาแบบว่าบางท่านเนี่ยชอบแบบมี
ชอบ ใช่ใช อ่า
character แบบว่ามีความชอบที่แบบไม่เหมือนกันเนอะบางท่านน่ะคือก็อยากจะแต่งห้องในตามสไตล์ของตัวเอง
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งที่เรา renovate มาให้เบื้องต้นค่ะอันนี้ก็คือเหมาะกับทุกการตกแต่งเลยพี่จอย
จริงจริงจะตกแต่งสไตล์ modern ก็ได้
ใช่
หรือจะผสมกับมินิมอลอย่างที่พี่บอกมันก็ได้
ค่ะ ก็ได้เหมือนกันเนอะ
เนาะเออเฟอร์นิเจอร์หาง่ายด้วยนะเดี๋ยวนี้มินิมอลมูจิกำลังเป็นที่นิยม
แล้วเบลก็ชอบ
อ่า
ใช่คือมันอย่างที่บอกเรียบง่ายเนอะแล้วก็แบบว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ที่สำคัญนะคะห้องนอนนี้นะคะมีหน้าต่างทุกด้านเลยพี่จอย
ค่ะ ใช่ อ่า ปลอดโปร่งมากดูโล่งสบาย
ลมดีมากเนี่ยคือแบบบานหน้าต่างก็ใหญ่กว้างนะคะแล้วก็มีระเบียงในห้องนอนด้วยนะคะแล้วก็นี่เลย
อ่า ค่ะ
อย่างที่เบลบอก
ลมพัดดีมากๆอ่ะท่านผู้ชมน้องเบล
ใช่คืออย่างที่เบลบอกว่ามุมขวาของตัวบ้านนะคะคือมันเป็นพื้นที่โล่งเป็นพื้นที่สวน
เนาะ เออ ค่ะ ใช่
ทีนี้เรื่องของทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเข้ามาผ่านของตัวบ้านเราเนี่ยมันก็คือได้รับเต็มๆอันนี้ก็คือแบบ
ค่ะ จริง
ดีมากๆเนาะซื้อบ้านอะไรเนี่ยไม่ซื้อเท่ากับซื้อบรรยากาศซื้อความสุขเนาะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วค่ะเหมือนที่จอยบอกแล้วแหละซื้อบ้านไม่ใช่ซื้อแต่ตัวบ้าน
ใช่
เราซื้อความรู้สึกสิ่งแวดล้อมสภาพบ้านสังคมต่างๆนานาหลั่งนี้ก็เหมาะค่ะ
ค่ะ อืม ใช อ่า
สำหรับลูกค้าหลายๆท่านเลยนะคะกลับมาบ้านแล้วรู้สึกว่าอยากพักผ่อน
อ่า ใช่บ้านอะเนาะ
อยากอยู่บ้าน
ใครๆทำงานเหนื่อยๆกลับมานะคะแบบว่าที่ไหน่ก็มีสุขใจเท่าที่บ้านเราเนอะพี่
ใช ใช่แล้วค่ะโดยเฉพาะห้องนอนน้องเบลสำคัญ
อ่า ถูกต้องค่ะ
เพราะอะไรเพราะกลับมาจากเหน็ดเหนื่อยกับการงานแล้วเราก็อยากพักผ่อน
ใช
ซึ่งห้องน่อนหลักนี่แหละเราจะทำยังไงล่ะที่ให้ความรู้สึก สะดวกสบายปลอดโปร่งก็คือนอนหลับพักผ่อนได้อย่างสบายใจ
อ่า ใช่เขาเรียกว่าทิ้งตัวได้
เนอะเป็นน้องเบลน้องเบลจะจัดอะไรบ้าง
ใช่ ถ้าเบลนะ
ในห้องนอนนี้
จริงๆเบลก็อยากวางเตียงไว้ฝั่งนี้
เตียงนี่6 ฟุตได้เลยนะท่านผู้ชม
คือกว้างมากคือที่อยากวางไว้ฝั่งนี้เพราะว่าคือโดยส่วนตัวเราไม่ได้ติดเรื่องฮวงจุ้ยหรือเรื่องอะไรแต่เราอยากให้หัวเตียงเนี่ยชนกับตัวของหน้าต่าง
อืม อ่าอ่าอ่า ด้านนี้ใช่ไหมคะก็ได้นะ
วางไว้ได้เลยเนอะแล้วก็พื้น
ตรงนี้วาง6 ฟุตใช่ไหม
เหลือยังวางโต๊ะข้างเตียงได้
แล้วก็มีตู้ข้างเตียงก็ได้ด้วย
ใช่คือยังวางได้ค่ะยังวางโคมไฟได้แล้วก็
เนาะ ค่ะ
มุมถัดไปค่ะมันจะชนกับตัวส่วนของห้องน้ำพอดีอันนี้เราก็ทำบิวตู้เลย
อ๋อ ยังมีพื้นที่อีกตรงนี้
ใช่ค่ะถูกต้องคือห้องใหญ่มากห้องกว้างมากสามารถดีไซน์ได้แบบได้หมดเลยที่สำคัญอยากพาแวบไปดูเรื่องของหน้าต่างอันนี้ชอบมาก
อ๋อ ค่ะ อ่า พี่ก็ชอบนะมันกลมๆเนี่ย
น่ารักอ่ะ มันดูแบบน่ารักมันดูมีกิมมิกอ่ะ
คือตอนนี้การตกแต่งสไตล์มูจิมินิมอลอ่ะบางหลังเนี่ยถึงขนาดกับต้องเจาะเป็นหน้าต่างเลยนะ
ใช่คือตัดทำใหม่เนอะ
เนี่ย ใช่แต่ว่าหลังนี้มันมีอยู่แล้วท่านผู้ชมเนี่ยหลังเนี้ย
แต่ว่าอันนี้ ใช่ ดูแบบว่าดูไม่จำเจ
คือมากับตัวบ้านเป็นแบบนี้
ใช่
การตกแต่งก็เลยเข้ากันกับโทนกับดีไซเนอร์ที่เราออกแบบมาเนี่ยค่ะ
แล้วก็แบบมองไป เราคิดมาให้แล้วเนอะคิดมาให้ท่านผู้ชมแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ ตรงนี้ก็ทำเป็น walk in closet ก็ได้ นะคะ ก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถัดมาส่วนในของห้องน้ำที่ชั้น2กันนะคะตรงนี้ก็คือเชื่อมได้แบบทั้งส่วนของทางเดินด้วยเนอะพี่จอย
ใช่
ตรงนี้เช่น
เข้าได้ 2ทางจาก Master Bedroom ก็ได้
ใช่ ค่ะ
หรือว่าจากห้องโถงก็ได้นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญอย่างเช่นเคยค่ะคือเราก็จะปรับปรุงรีโนเวทใหม่ก็คือเปลี่ยนทั้งพื้นนะคะเปลี่ยนกระเบื้องที่ผนังนะคะเปลี่ยนชุดสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเลยค่ะพี่จอย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวยงามมากๆอ่ะแล้วห้องน้ำหลังเนี้ย
ใช่
น้องเบลดูสิ ท่านผู้ชมดู โอ้โห ดูกระเบื้อง
ใช่
คือหลังเนี้ยมีความรู้สึกอย่างที่จอยบอก โมเดิร์น สไตล์มูจิ
ใช่
แต่แอบก็มีกับกิมมิกอะไรอย่างเงี้ย เนอะมีแบบ
คือตั้งแต่ห้องครัวข้างล่างแล้วนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ต้องขอบคุณดีไซเนอร์ของเรา
ใช่ <laughs> เล่นลายเนอะส่วนของ
ใช
shower คือแบ่ง
่
step ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็
แล้วพื้นนะ น้องเบล การใช้งานนะก็คือไม่ลื่น
ใช่คือชอบมาก
เนาะ
คือชอบมากคือไปหลายหลังคือรู้สึกว่าเราแบบตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบกับกระเบื้องพื้นแบบด้านมันทำให้การใช้งานของเรามันสามารถใช้งานได้จริง
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวนะ
อ่า
ที่ดีไซเนอร์เขาออกแบบอะค่ะ
ใช่
ก็ยังมีการใช้งานได้จริง ใส่ใจลูกค้า
ใช่ค่ะนอกจากตรงนี้
แล้ว ดูการปูกระเบื้องจรดฝ้า
ใช่คือเปลี่ยน
อีกแล้ว
โอ้
ที่อื่นอะ
แค่ครึ่งเดียวเนอะ
ตอนเนี้ย ใช่ ไม่ทราบประหยัดงบหรือยังไง <laughs> แต่ว่าของเราอะ
<laughs>
คือนอกจากความสวยงามแล้วก็อย่างที่บอกใช้งานได้จริงค่ะ
ใช่ใจป้ำมากปูให้แบบกระเบื้องแผ่นใหญ่เลยนะตั้งแต่พื้นจรดฝ้าค่ะแล้วก็มีการ
ใช่ เป็นแกรนิโต้ค่ะ
แล้วก็ตรงที่พี่จอยยืนนอกจากเปลี่ยนกระเบื้องเป็นลายแบบลายแบบดูมีกิมมิคแล้วนะคะตรงนี้ก็คือทำตรงหน้าเคาน์เตอร์ตรงล้างหน้าตรงนี้นะคะอันนี้ก็ใส่กระจกให้แบบเต็มบานเลย
สวย ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์คือสามารถใช้งานได้แบบปกติเลยค่ะ
ใช่ สวยงามมากๆค่ะ ท่านผู้ชม
ถัดมาในส่วนของห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นะคะ สังเกตได้พี่จอยไม่ใช่ห้องขนาดเล็กเลย
ค่ะ อ่า
คือที่นี่ดูรู้สึกว่าเขาวาง layout ได้ค่อนข้างดี
เออ
ถึงแม้เป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ก็จริงนะคะ แต่ขนาดนี่คือ sizing คือแบบสามารถใช้ได้จริงมาก แบบว่าไม่เล็กไป
พอๆกันนะขนาดทั้งสองห้องเนี่ย
ใช่
เนาะถ้าสมาชิกเยอะนะพี่ว่าสัก3-4ท่านก็อยู่กันได้อย่างสบายๆเลยนะคะวางเตียงก็5ฟุต 6ฟุตก็ยังได้นะ
ค่ะ ได้เนอะ 5 ฟุตได้ วาง 5 ฟุตแล้วยังวางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะทำงานอะไรยังวางได้อยู่เนอะคือห้องแบบขนาดใหญ่ใหญ่พอควรเลยค่ะ
เออ ใช่แล้วค่ะ ใช่หรือว่าถ้ามีสมาชิกน้อยๆอย่างเช่นอยู่กันแค่2ท่านมีห้องนอน master แล้วใช่ไหมคะยังมีอีก2ห้องก็อาจจะทำเป็นว่าห้องแต่งตัวไปเลยห้องหนึ่ง
อ่า
หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานไปเลยห้องหนึ่งก็ยังได้
ใช่ค่ะ
โอ้โหพื้นที่ใช้สอยคือคิดว่าคุ้มอะหลังเนี้ย
ใช่คุ้มจริงๆเมื่อเทียบกับราคานะคะคือแทบจะหาไม่ได้แล้วล่ะแถวนี้เนาะ
เนาะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะโครงการที่ตั้งอยู่นะคะบนถนนราชพฤกษ์ติวานนท์นะคะเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะทั้งทางด้าน ราชพฤกษ์345 ก็ได้นะคะออกตลิ่งชันสุพรรณได้เลยนะคะตรงนี้หรือว่าจะเชื่อมต่ออีกทางหนึ่งก็คือเข้าเมืองปทุม
อ่า
ก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าออกติวานนท์ก็ได้นะคะ
คือแทบจะเป็นตรงกลางที่แบบว่าเข้าออกแบ่บได้ทุกเส้นทางเลย
อ่า ใช ใช่ค่ะโครงการอยู่ติดริมถนนนะคะน้องเบล
ใช่ค่ะทางเข้าก็คือแบบว่าสังเกตได้ง่ายๆเลยเนาะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะแถวนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะหรือว่าตอนนี้นะคะมีโรบินสันที่เปิดใหม่นะคะตรงเส้นราชพฤกษ์ตรงนี้ก็ใกล้เช่นกันค่ะหรือจะใกล้มากกว่านั้นนะคะก็จะมีโรบินสันศรีสมานค่ะซึ่ง
ค่ะ อ่า อืม
อยากจะไปเส้นทางไหนอยากจะไปเดินห้างใหม่หรืออะไรยังไงก็คือสามารถมีพื้นที่ตรงนี้เอาไว้รองรับเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะยังใกล้ในส่วนของสนามบินดอนเมืองค่ะพี่จอย
ค่ะ อ๋อ
ท่านไหนที่บินบ่อยๆนะคะหรือว่าลูกค้าท่านไหนเป็นแอร์หรือเป็นสจ๊วตนะคะ
อืม ค่ะ
หลังนี้ก็คือเหมาะเรื่องของไลฟ์สไตล์เช่นกันเนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมน้องเบล
ค่ะ
โครงการนี้ใกล้อะไรรู้ไหมคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบตีกอล์ฟ
ใกล้อะไรคะ โอ้ใช่จริง
อ่าใกล้สนามกอล์ฟมากๆก็คือขับออกจากโครงการนะคะไปต่ออีกหน่อยนึงค่ะก็เป็นโครงการกอล์ฟนะคะของชวนชื่นนะคะ
คือ
สนามกอล์ฟ
ชอบไดกอล์ฟก็คือมาตรงนี้ได้เลยใช้บริ่การตรงนี้ได้เลยนะคะอ๋อ
ใช ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ออกจากโครงการนะคะ ตรงแถวๆบริเวณสนามกอล์ฟอะค่ะก็จะมีเซเว่น
อืม
มีเซเว่นมีร้านทำผมนะคะโอ้โหสะดวกสบายตรงนี้นะคะ
อ่า
ออกไปจริงๆแล้วอะถ้าไม่อยากไปไกลก็มีห้างเล็กๆน้องเบล
The Tree ตรงนี้ก็มีรองรับมีร้านอาหารมีข่องซื้อของใช้ให้ได้จับจ่ายกันนะคะ
ใช ค่ะ ตัวโครงการก็รู้สึกว่าเงียบสงบ
ค่ะ
อยู่ไม่กี่หลังนะคะ
แบบ private หน่อยเนาะ
private ใช่แล้วค่ะ
แล้วโครงการชวนชื่น บรู๊คไซด์ ราชพฤกษ์ติวานนท์หลังนี้นะคะมาในที่ดิน 53.6 ตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
160 ตารางเมตรเลยค่ะ
ค่ะ
ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะพี่จอย
ค่ะ อยากรู้แล้วค่ะน้องเบลท่านผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าบ้านเดี่ยวฟังก์ชันที่น้องเบลบอกไปเนี่ยราคาเท่าไหร่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่จอย
พูดไปแล้วจะตกใจสำหรับฟังก์ชันบ้านเดี่ยวนะคะราคาแค่
ตกใจใช่ไหมโอ้
3,990,000 บาทค่ะท่านผู้ชมโอ้โห
โอ้ คือ
ราคาดีมากๆเลยค่ะ
ใช่คือในทำเลนี้ไซส์นี้ฟังก์ชันแบบนี้คือแทบจะหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะเป็นบ้านเดี่ยวนะท่านผู้ชมขนาดบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเดี๋ยวนี้ยัง
มีแค่ที่
3-4 ล้านขึ้นเลยนะคะ
จริงอันนี้ confirm
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นบ้านเดี่ยว ฟังก์ชันเนี่ยโอ้โหดีมากๆอย่างที่นำเสนอท่านผู้ชมไป
ครบครันเนอะพี่จอยเนาะ
ครบครันจริงๆราคานี้หาไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมต้องรีบนะคะมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะเรามีช่องทางไหนบ้างคะที่สามารถติดต่อได้ค่ะน้องเบล
ช่องทางการติดต่อของ Bangkok Asset นะคะมีหลาย
ค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube ค่ะ
ค่ะ
Instagram นะคะแล้วก็น้องใหม่ของเราค่ะ TikTok นะคะ search ได้เลยค่ะว่า Bangkok Asset นะคะจะมีทุกแพลตฟอร์มเลยให้ท่านผู้ชมนะคะท่านใดที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาสอบถามกับเราได้หมดเลยแล้วก็
ค่ะ
Line แอดด้วย
อ๋อโหหลายช่องทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับนะคะรายการบางกอกรีวิวของเรานะคะจะไป present หลังไหนไปถ่ายหลังไหนที่สวยๆนะคะรอติดตามชมกันค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนและทีมงานนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ